สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้นะคะทั้งช่องเฮาจะพามาตาม สูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะ ของเซียนประโคนชัยในงวดวัน ศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ เลขของเซียนเฮางวดที่ผ่านมาบ่เฮ็ดให้แฟนช่องผิดหวังคือเก่านะคะท่านผู้ชมก็จะมาให้เบิ่งก่อนนะคะงวดที่ผ่านมาเลขเซียนประโคนชัยเฮาเขาจังๆมาตรงๆเลยนะคะ เลขของเซียนเฮาเขารัวๆตั้งแต่น้อยพิเศษไปจนฮอดลาว วี ไอ พี เลยนะคะท่านผู้ชม เลขน้อยพิเศษเลขที่ออกคือเจ็ดสี่เก้าเนาะค่ะ เลขสี่เก้าตัวนี้เนาะค่ะ มาเต็มๆเลยนะคะท่านผู้ชม เข้าตรงๆบ่ได้กลับเลยนะคะ แล้วก็พอมาฮอดน้อยปกตินะคะ เลขที่ออกคือ เจ็ดสามสี่กับเก้าสี่นะคะ เลขเก้าสี่สี่เก้าตัวนี้ตามมาติดๆอีกนะคะท่านผู้ชม แตกสองน้อยรวดเลยนะคะ แล้วก็พ่อมาฮอดนะคะ ลาวพัฒนานะคะก็มาสายวิ่งสายรูดนะคะ เลขที่ออกคือหกหนึ่งนะคะ เลขของเซียนที่เซียนเน้นให้เฉียดไปแต้มเดียวนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เลขที่เขาจังๆอีกคือลาว วี ไอ พี นะคะ ออกหลังลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชม เลขที่ออกคือสองสี่นะคะ เลขสองสี่ตัวนี้เขาเต็มๆเลยนะคะ เป็นตัวเน้นตัวเด่นที่เซียนเน้นให้นะคะ ปังคือเก่านะคะสำหรับเลขเซียน ประโคนชัยนะคะ ผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับเซียนไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานงวดที่ผ่านมา ก็คงจะได้โชคได้หมานได้เฮไปตามๆกันนะคะ ยินดีกับคนที่มีโชคหลายๆเลยค่ะท่านผู้ชมเด้อ สำหรับผู้ใดได้แล้วหรือบ่ทันได้นะคะ งวดนี้ก็มาตามต่อนะคะสำหรับเลขเซียนประโคนชัยเฮางวดนี้อาจารย์เพิ่นส่งแต่ตัวเลขมาให้เด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์เนาะค่ะท่านผู้ชม ตกหนักเบิดคืนเลยค่ะเมื่อคืนนี้ก็เลยได้มาลง ให้ เบิ่งในตอนเช้านี้นะคะ งวดนี้ที่เซียนจัดให้มาเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นจัดให้มาน้อยๆเน้นๆคือเก่านะคะ เลขที่เซียนจัดให้ เลขจับคู่เพิ่นก็ให้แปดชุดแปดหางคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมให้น้อยๆเน้นๆอีกคือเก่าแล้วก็ เลข นี่ค่ะ ที่เพิ่นให้มาให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเห็นบ่ค่ะ ก็จะมืดแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ที่เซียนจัดให้เน้นให้เนาะค่ะ เพราะว่าแสงกับเขาเนาะค่ะ เพิ่นให้มา เลข ที่เซียนให้มางวดนี้แปดชุดแปดหาง เฮาก็ได้เขียนให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้พิจารณาแล้วเนาะค่ะ เลขที่เพิ่นจัดให้ มีแปดจุดแปดหางและเพิ่นก็เน้นให้มานำเนาะค่ะ นี่ค่ะเห็นบ่ค่ะ แสงเข้าเห็นบ่ค่อยชัดปานใดนะคะ เพิ่นให้มา มีสองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สามห้า สามหก สามเจ็ดแล้วก็สามแปดนะคะเสี้ยนเน้นให้สี่ชุดสี่หางคือสองสี่ สองหก สามห้าแล้วก็สามเจ็ดนะคะ สำหรับเลข สามตัวเสี้ยนจัดให้ สองชุดสองหางคือเก่ามีศูนย์สองหกแล้วก็หนึ่งสามเจ็ดนะคะท่านผู้ชมนี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลของเซียนประโคนชัยเฮาในงวดวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ สำหรับเลขวิ่งเลขแล่นนะคะเซียนกระจัดให้สามตัวคือเก่านะคะมีหนึ่งมีสองมีสามนะคะท่านผู้ชมผู้ใดที่มีตัวเลขในดวงใจนะคะมักตัวใดก็เอาตัวเลขของเซียนไปใส่ได้เลยนะคะแต่ว่าเลขที่เซียนจัดคู่เซียนก็เน้นให้หน่อยๆเน้นๆอีกคือเก่านะคะผู้ใดที่มักที่ชอบก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อทั้งเบิดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีเขาใดหรือใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ สุดท้ายนะคะทั้งช่องก็ขออวยพร เอฟ ซี แฟนช่องเฮา ที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงหมานในงวดวันศุกร์ที่ยี่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะ เป็นศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ ก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมาเฮงปังๆกันสุขุสุขคนคือเก่าค่ะ สวัสดีค่ะ